Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้เราจะมาขาย ไอ ดี เอส บี หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ พลังนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนนะครับ ก็เกือบ สอง ล้านนะครับ เลเวล แปดสิบสาม นะครับ พี วี พี ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก ครับ เป็น ไอ ดี มีดาบอะตอมด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดาบอะตอมนะครับ นี่ครับดาบอะตอมเป็น ไวอัพอาวุธสามดาวนะครับ เป็นดาบที่หายากมากเลยนะครับ นานๆทีจะมีกิจกรรมมาครับ แต่ไม่มีตัวอะตอมนะครับ ไปดูตัวละครกันเลยครับ ตัวละครมีแท้งท็อป คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก โซนิก พุริพุริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ซูเปอร์ดาร์กไซด์ วัคซีนแมน ไปดูของกันเลยนะครับ ของก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธสองดาว ตาเฉพาะสองดาวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีจี้หวานสามดาวนะครับ เสื้อฟุบุกิสามดาวครับ เดี๋ยวพาไปดูอันดับพลังนะครับ อันดับที่พันห้าสิบครับ พันด่านหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตัวละครที่เก่งที่สุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ กิลอันดับเก้านะครับ เพชรมี สองพันสามร้อย นะครับ ไอ ดี นี้ขายที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ